สวัสดีครับพี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ FC บอสโจ FC ลาน้อยอีกครับ ช่วงบ่ายๆสีแรงแล้ว
บ่ บักนาวสนบ่ได้สูบลงแล้ว
แดดอ่อน นะครับ อยู่ครัวสาวน้อยครับ วันนี้พี่สามได้เมนูอะไรครับ
โอ๊ย ก็จะไม่ไปเอาเกี่ยวกันใช่
น้ำจิ้มบ่เป็นหยังครับอันนั้นเพิ่นพันขังนอกอยู่เพิ่นบ่เทขังใน
จ่ายค่าเสียแล้วแม่นบ่
ขาเสื้อเหล้าขาเสื้อ อันนั้นน้ำมันน้ำกระเทียม
แปลงทุกอาทิตย์ฟังแต่ว่าแปลงทุกอาทิตย์
เมื่อคืนเพิ่นหมันครับ หมันสุกคน
อันนี้แล้ว อันนั้นแล้วแล้ว
สวัสดีครับพี่กิ๊ก
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
แม่ครัวสาวน้อย พี่กิ๊กกับแม่นุ่ยคนละคนนะครับเพราะว่าหุ่นคือกันซื่อๆ
คนละคน
พอดี แวะมาฮอดจอดถึงบ่ไกลครับเดินทางจากกำมะลาไสยมา76กิโล
บ่ไกลมากจากบ้าน
พอดีพี่ มาฮอดยามใดแล้วก็ส้มตำให้กินกับผู้นี้แหละครับพี่กิ๊กขอบคุณหลาย อัน มีแต่มาหากันบ่ได้ถามจักเที่ยเฮ็ดเวียกไปนำเด้อบ่ได้ขันรายการ
จ้า จ้า
อันพี่กิ๊กเป็นคนไส
คนอุดรจ้ะอุดรกุมภวาปี
อุดรกุมภวาปี
จ้า
กุมภวาปีมาอยู่กับสาวน้อยเฮาฤดูกาลนี้ฤดูกาลแรกบ่
แม่นจ้ะ
มา
ฤดูกาลแรก
ถือว่าเขาถ้าภาษาศัพท์ทางอาหารเพิ่นเอิ้นว่าทีมผู้ช่วยเชฟ
จ้าแม่นจ้ะ
ผู้ช่วยเชฟหรือเป็นเชฟ เป็นทีมนำแม่นุ่ย
ผู้ช่วยเชฟผู้ช่วยแม่นุ้ย
ก็ถือว่า อยู่เบิ่งแยงเมื่อกี้แม่นุ่ยเพิ่นก็มีการสูญเสียพ่อเพิ่นเนาะ
จ้า จ้า
เพิ่นก็ไปก็แม่นผู้นี้แม่นบ่
จ้า
ดูแล
ผู้นี้กับผู้นั้นเฮ็ดซอยกัน
ครัว นั่น นี่เด้อพี่น้อง 4-5 มื้อนึงหั่น
แล้วก็แฟนเฮ็ดซอยกันสามคนจ้ะ
แม่นุ่ยเพิ่นไปงานก็ มีพี่กิ๊กกับผู้นี้กับผู้น้อยๆนะครับผู้สามนะครับดูแลถ่าแม่นุ่ย เอานะครับ บัดนี้ ก่อนสิมาอยู่ครัวสาวน้อยพี่กิ๊กเฮ็ดหยังอยู่ไส
แต่ก่อนนี่ขายของจ้ะขายของอยู่บ้าน บัดนี้ก็เลย มีภาระขึ้นมามีลูกน้อยแหมค่ะก็เลย หางานทำแต่ก่อนขายของเขาเจ้าเอาที่คืนก็เลยได้เซาขาย
หมายถึงของนำตลาดนัดนำหยัง
บ่ขายลาบขายก้อย
โอ
ขายส้ม้ตำขายลาบขายก้อยขายกลางคืน
เปิดร้านขาย
จ้ะ
อยู่แถวใด
อยู่อั่นเมืองเลยจ้ะบัดทีนี้เพิ่นเฮ็ดถนน เพิ่นก็เลยเอาที่คืน
หมายถึงว่าเราขายข้างทางนี่แม่นบ่ที่เราผ่านไปแล้วก็เฮาก็เฮ็ดเป็นเพิงเป็นนี่ขายนำข้างทีนี้เขามีโครงการขยาย
จ้าแม่นขายฟุตบาทขายฟุตบาท แม่นจ้าแม่น แม่นก็เลยก็เช่าเป็นบ้านพู้นล่ะแต่ว่าบ้านเพิ่นติดทางดำแล้วมันเป็นฟุตบาทอยู่หน้าบ้านคือหน้าบ้านเพิ่นบ่มีนะ
อืม อืม
ใช้ฟุตบาทเป็นหน้าบ้านแล้วบัดทีนี้คันเราสิขายต่อไปเราใช้ได้แต่ในบ้านแต่ว่าเนื้อที่มันบ่หลายมันบ่พอมันบ่คุ้มสำหรับที่เราสิเช่าจั่งซี้แหมจ้ะ
ครับ ครับ ก็เลย
ก็เลยคิดว่ามาหาเฮ็ดงานดีกว่า
อ
เฮ็ดืงานสองคนจ้ะ
ม ก็มากับไอ้แฟนเนาะ
แฟนจ้ะแฟนก็ขับรถกับเฮ็ดจอจ้ะ
เพิ่นนั่นนั่นๆๆๆๆอ้ายเพิ่นพู้นเพิ่นครับ เพิ่นนั่น ขับรถคัน
ขับรถทัวร์จ้ะ
ครัว ขับครัวฮอดยามก็
ทำจอ
เวทีเสร็จก็ขึ้นจอ
จ้ะ
ตอนนั้นก็เฮ็ดอยู่ ขายของอยู่นั่นก็อยู่นำกัน
ขายของอยู่นำกันจ้ะ ขายของอยู่นำกันกับน้องสาวกับแฟนกับกิ๊กเนี่ยล่ะ
อ๋อแสดงว่าพื้นฐานเราก็เป็นแม่ครัวเป็นเฮ็ดกับข้าวกับน้ำมาแต่ใด
จ้ะ
อ๋อ ทีนี้ ใกล้สิครบฤดูกาลอีก2 เดือน วันที่28มิถุนายนก็ปิดวงเราก็สิถือว่าเรามาครบฤดูกาลเนาะ
จ้ะ
เป็นจั่งใดสิครบฤดูกาลถือว่าได้สู้กับสาวน้อยได้ประสบการณ์ใหม่แม่นบ่
จ้ะได้ประสบการณ์ใหม่ ก็ถือว่า ก็ดีอีกเรื่องหนึ่งแหมจ้ะก็ดีอีกจั่งหนึ่งคือว่าเรามาอยู่จั่งซี้เราก็บ่ได้ลงทุนเราลงแต่แรง
อืม
ขายของเราลงทุนทั้งลงแรงเดะเสี่ยงต่อ้กันได้แต่อันนี้
โอ เห็นอยู่เดะเห็นอยู่เดะอั่นมีรายได้หนึ่งหั้นเพิ่นฝากให้โอนเงินหลักหมื่นเด้ครับเออสองคนมัน
<laughs>
ก็ถือว่ามาอยู่สาวน้อยแล้วก็พอมี
จ้ะพอมีตีนมีมือมีแข้งมีขาขึ้นอยู่เดะอ้ายพออยู่
เก็บอยู่แม่นบ่ อืมพอ
แต่กี้ขายของคันสมมุติ เราขายมื้อเราขายบ่ได้แม่นบ่
อืม
เราก็ต้องจกทุนเราขึ้นมาซื้อเดะมื้อรุนแม่นบ่
อืม
ซุมื้อนี้ขายของอยู่ยากเดะ
ครับ
จ้ะอยู่ยาก
อืม จั่งใดก็ถือว่าได้อยู่นำบ้านสาวน้อยเรา
จ้ะ
ก็คิดว่าสิอยู่ไปยาวยาวนำแม่นุ่ยนี่ล่ะเนาะ
จ้ะอยู่ไปนำกันนี่ล่ะจ้ะ
เออ
ปีหน้าปีรื้อก็มาคือเก่าคันเพิ่นเอาก็มาคือเก่าจ้ะ
ครับเอา ถือว่าได้มาอยู่ร่วมกันแล้วเป็นกำลังใจให้กันนะครับ นี่แหละก็ แต่ถ้ารอเบิ่งเนาะว่าปิดฤดูกาลเพิ่นสิมีกิจกรรมหยังเพิ่ม
จ้ะ
บ่นะครับฮอดเลือฮอดยามก็สิได้
จ้ะ
เดินทางร่วมกันนำอีกคือเก่า
จ้ะ
บ่แม่นหว่างปิดวงที่มาสมัคร แม่นพี่กิ๊กบ่มากับแฟนที่เอารถมา
อ้ายสออยู่เรือนนั่นพอดีอ้ายสอก็อยู่หั้นแม่น
ผมอยู่ แม่
แม่นแม่นคลิปนั่นล่ะ
นว่าแล้วว่า หมู่เจ้าขี่รถกระบะหมู่เจ้ามา
แม่นขี่รถกระบะมาจ้ะ
นั่นนั่นคลิปนั้นผมเห็นนั่น ได้เบิ่งอยู่นั่น
อ้ายก็อยู่เรือนนั่นล่ะอ้ายอยู่บ้านใหญ่จ้าจ้ะ
แม่นๆผมอยู่ครัวอยู่บ้านใหญ่จำได้แล้วจำได้แล้วครับ เอา บุญผลาคาดสิมาพ้อกันคือเพิ่นว่า
จ้ะ <laughs>
เออ เอาขอบคุณหลายพาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศเอ้าแม่ครัวสามข่อยไปไสล่ะ
แม่ครัวไปแล้วแม่ครัวไปลงลังจ้ะ
ไปลงลังแล้ว
แม่ครัวทำงานหลายอาชีพ
โอ้ย
หลายหน้าที่
มาแล้วเด้อครับเด้อจั่งใดก็ ย้อนกลับแสดงความเสียใจกับแม่หนุ่ยครับอีพ่อเพิ่นบ่เจ็บบ่ป่วยล่ะเพิ่นไป เพิ่นให้โชคพร้อมตัว27เนาะ
จ้ะ
ผมได้เบิ่งคลิปสั้นแม่หนุ่ยอยู่ ครับครับครับจั่งใดเฮ็ดบุญหาก็ส่งข่าวกันแหน่เด้อสิเฮ็ดบุญนำอีกเทื่อหนึ่ง
ว่าแต่บ่ถิ่มบ่ปากัน
บ่ปะดอกเพราะว่ากะไสโกสุมมันบ่ไกลกัน ผมก็สิแล่นอยู่นี่ล่ะ
ร้อยวันเดือนไหน
ก็นับมื้อไป
บ่ได้เฮ็ดร้อยวันหรอกปูปิดวงปีหน้า เฮ็ดบุญใหญ่ได้บ่
ทางนี้ร้านค้าหยัง อันนี้เป็นจำหน่ายของเด็กเล่นบ่ครับนี่
แม่น
อันนี้เพิ่นเอิ้นอีหยังนี่
เอิ้นเบเบดอกพี่
เบเบด อันเท่าใดครับเนี่ย
มันมีแต่ตั้งแต่ราคาถูกจนถึงตัวแพง
ตัวเท่าไหร่บอกก็เลย
ไอ้ถ้าตัวนี้มัน190ครับ
อ๋อ
ถ้าอย่างนี้มัน150ถ้าเป็นแบบนี้นี่ ก็แบบ120
แม่ค้าก็กำลัง
แล้วก็ 70
อืม
ศึกษา
80
ครับ
มันหลายราคาครับ
อ๋อไออันนี้เรามาลงของแค่แต่ฮอดยามเราก็สิเข็นไปพุ่น
เขียนเฉยๆมาจัดของเฉยๆเพราะไอ้เบเบ็ดนี่มันมีตั้งแต่ราคาถูก
อ๋อ
แบบ40-50 บาทขึ้นไปอย่างเงี้ยนะ
อ๋ออันนี้คนละเนื้องาน
มันแบบมันมีอย่างรุ่นดี
หลัก หลักไม่ถึงร้อยก็มี
หลักไม่ถึงร้อยก็มี
ครับ
นี่เป็นแบบนี้ พวกแบบนี้นี่60 70อย่างเงี้ย
อืมอืม
มันแล้วแต่ไอ้รุ่นแพงๆหน่อยก็เป็นพันก็มี
ครับปกติเราไปขายนี่ไปตามงานหมอลำหรือไปทั่วงาน
ก็ตลาดบ้างหมอลำบ้าง
อืมเมื่อคืนได้ไปเมื่อคืนอยู่บุรีรัมย์ไม่ได้ไปใช่ไหม
ไม่ได้ไปครับไม่ได้ไป
ครับ
พอดี ผมก็มันไกลบ้าน
อืม
บางทีไปขายมันไม่ได้ค่าน้ำมันก็มี
พ่อบ้านอยู่ไหนเนี่ย
อยู่วังสวงเองใกล้
บางสวงแต่เป็นคนภาคกลางมาได้เมียแถวนี้เหรอ
ๆครับ ตามสีพ่อเป็นคนพื้นเพทางนี้
อืม ครับ
พ่อเป็นคนอยู่ทางนี้
เอา พี่น้องเดี๋ยวผมจะเอาน้ำจากอันอยู่เดี๋ยวผมถ่ายคลิปแล้วกัน
ครับมันมีหลายแบบครับมีให้เลือก
ครับ ครับ
ตั้งแต่ราคาถูกจนถึงราคาสูง
ครับผม อ๋อพี่น้องแรงนี่มาให้กำลังใจกันนะครับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเฮานะครับมาให้กำลังใจกันเยอะๆนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากพี่น้องไว้เท่านี้ นะครับเมื่อกี้ก็ถามความรู้สึกทั้งเปิดใจผู้ช่วยของแม่นุ้ยนะครับพี่กิ๊กผู้ช่วยแม่ครัวนะครับได้มาอยู่ ครอบครัวสาวน้อยได้จังไดนะครับคลิปนี้ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้นะครับขอบคุณที่ติดตามทางช่องสอหนุ่มทะเบียน JO1 Official ครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ